กองทัพภาคที่สามในระหว่างปฏิบัติหน้าที่เหตุการณ์ปกติ
เอกวิรันชัย ทิพย์กาญจนกุล รองผู้บัญชาการมณฑลทหารบกสามสิบแปดครับ
ตรงหน้าพยาน ตัวเรา ตอนวก สวมหมวก ความเคารพพระอนุสาวรีย์พระเจ้าสุริยโภพันเทพตรงหน้าพยาน ตัวเรา
ภาพครับหนึ่งสองสาม ร้อยครับ
ประหยัด ยกอก อึ๊บ ลง กระผมพันเอกกิตินันท์วิโรบลหัวหน้ากองกองกิจการพลเรือน
ห้าห้าส่วนด้วยกันครับ ก็คือส่วนอำนวยการคือส่วนของผู้บัญชาครับ การดำเนินการตามนโยบายเพื่อให้บรรลุวัตถุประสงค์ครับ
โอเคนี่ไม่เป็นไรผ่านแล้ว
ครับ ผ่านครับ
ขั้นตอนการผลิต
เป็นขั้นตอนการอดอบโอโซนเพื่อฆ่าเชื้อครับ และขั้นตอนที่ห้าครับเป็นการจัดเก็บติดโลโก้หน่วยครับ เพื่อใช้งานต่อนำมาเข้าเครื่องอัดขึ้นรูปครับ
ไอ้ของเราที่บกบเราไอ้นั้นเปล่าวะ มีกาวอ่ะ
นำมาเข้าเครื่องอัดขึ้นรูปครับ ใช้เวลา สอง นาทีครับ ความร้อนอยู่ที่ หนึ่งร้อยแปดสิบ องศาเซลเซียสครับ แล้วก็จะได้เป็นลักษณะนี้ออกมาครับ
นั่นแหละ ดูมีเครื่องแบบไฮดรอลิกไงกดปุ่มอย่างเดียวอ่ะอย่างนี้คนมันล้า มันต้องกดหนัก กลับไปเนี่ยไอ้วันนั้นมันพูดว่าอะไรนะแต่งใบใช่อะไรสักอย่างอะวันนั้นวันนั้นพูดนะที่ที่ ไอ้ยายน่ะยายชมพู่พูด ใช่ไหม
มาครับ ก็จะมีทรงกลมกับทรงเหลี่ยมแต่แบบนี้ก็จะดีที่สุดครับ
ไม่แต่ แต่ใน ที่กรุงเทพมันทำสามารถเป็นแบบกล่องโฟมประกบได้เลยนะ
ครับ
นะ
ครับ
แต่อย่างเงี้ยมัน ก็ไม่รู้นะก็คือจริงๆอ่ะถ้าผู้ฝึกครับ หนาวนะ
พยายามทึกภาพครับหนึ่งสองสาม อีกภาพครับหนึ่งสองสามเรียบร้อยครับ
คือ
พยายามทึกภาพครับหนึ่งสองสามอีกภาพครับหนึ่งสองสามเรียบร้อยครับสองสามอีกภาพครับหนึ่งสองสามเรียบร้อยครับ พยายามทึกภาพครับหนึ่งสองสามอีกภาพ นึกภาพครับหนึ่งสองสาม อีกภาพครับหนึ่งสองสามภาพครับหนึ่งสองสามอีกภาพครับหนึ่งสองสาม
ลำดับที่สี่โรงเรียนท่านผู้หญิงสง่า
อำเภอไหนเนี่ย
เดี๋ยวอีกภาพครับหนึ่งสองสามอีกภาพครับหนึ่งสองสาม
นี่อำเภอไหน
ลำดับที่ห้าโรงเรียนบ้าน
หนึ่งสองสามภาพครับหนึ่งสองสาม
ลำดับที่หกโรงเรียนบ้าน
อำเภออะไรเนี่ย
หนึ่งอีกภาพครับหนึ่งสองสาม
ลำดับที่เจ็ดโรงเรียนบ้านห้วยฟอง
อำเภออะไรเนี่ย
แล้วทุกภาพครับหนึ่งสองสามอีกภาพครับหนึ่งสองสามเรียบร้อยครับ
มีอะไรก็บอกนะ เดี๋ยวว่าโรงเรียน แล้วก็
ครับ
ได้รับงบประมาณจากพลเอกวิจักรสิริผลศกที่ปรึกษาจัดหาพันธุ์กบมาให้จำนวนสามสายพันธุ์ครับก็เป็นกบนาน่านจากจังหวัดน่านครับ หลังจากเก็บไข่จากโรง ขยายพันธุ์นี้ก็จะนำไข่ไปใส่ตู้ฟักกองพันทหารม้าที่สิบกรมทหารม้าที่สอง งอน ส่วนตัวเมียจะมีลักษณะหางเชิดท้องหยอดแสนห้าหมื่นสี่พันเศษครับ ปลานิลจิรดาครับ
เนี่ยรถหลังคาไป